สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าสวนนะคะ มาชมผักในแปลงผักของเราเหมือนเดิมนะคะ จากชุดที่แล้วนะคะ เราลงกรีนคอร์สไปนะคะ ช่วงรุ่นนั้นหมดไปแล้วค่ะ เราก็เลยมาลงชุดใหม่นะคะ ตัวนี้คือทดลองปลูกสลัดแก้วเหมือนเดิมค่ะ กับคนทำสวนนะคะ ชวนปลูกผักนะคะ ทดลองไปเรื่อยๆ ตัวนี้สลัดแก้วปลูกไม่ยากเลยปลูกง่ายมาก กรีนคอร์สที่ว่ายากนะคะ เรายังปลูกมาได้แล้ว ตัวนี้คือสลัดแก้วค่ะ สลัดแก้วปลูกง่ายกว่ากรีนคอร์สมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สลัดแก้วของเรานะคะ อายุได้ 20 วันแล้วค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือเราปลูกลงแปลงนะคะ ปลูกยกพื้นค่ะ เนี่ยปลูกในแปลงดินประมาณนี้เนาะ สังเกตว่ากอของเขาเนี่ยจะเริ่มม้วนค่ะ จะเริ่มม้วนกอสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ เรามีปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก เรามีน้ำหมักเราก็มาฉีดให้ผักของเรานะคะ เรียกได้ว่าปลูกแบบปลอดสารและก็ปลอดภัยด้วยเนาะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ในสวนเล็กๆนี่ค่ะ นี่คือสลัดแก้วค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองปลูกดูได้นะคะ ใครที่รักในการปลูกผักนะคะ นอกจากเราจะได้ผักที่ปลอดสารแล้วนะคะ ยังปลอดภัยต่อร่างกายของเราและสุขภาพของเราด้วยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ปลูกในถุงพลาสติกเหมือนเดิมว่าจะงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ ทำเหมือนชุดที่แล้วเนาะ ชุดที่แล้วเราปลูกใส่ถุงพลาสติกเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราสลัดแก้วเราก็หันมาปลูกในถุงพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ ดูซิว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ชุดเล็กแบบนี้นะคะ อายุได้ 10 วันแล้วค่ะ ให้ปุ๋ยฮอร์โมนไปแล้ว 1 ครั้งเนาะ ให้ปุ๋ยคอกไปแล้ว 1 ครั้งค่ะ นี่ค่ะ สูตรดินก็บำรุงดินเหมือนเดิมค่ะ ปุ๋ยน้ำเราก็ให้เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกๆ 7 วันเราก็จะฉีดให้อีกครั้งหนึ่ง 7 วันเราก็จะฉีดให้ครั้งหนึ่ง แต่ดีนะคะ ช่วงนี้คืออากาศมันเย็นอยู่ค่ะ อากาศมันยังหนาวเย็นช่วงเช้าๆก็จะมีหมอกลงนะคะ มันก็จะทำให้ผักเนี่ยของเราก็จะโตเร็วแล้วก็มีความงามแบบนี้ค่ะ อันนี้แค่ 10 วันเองนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือสลัดแก้วนะคะ คล้ายๆกรีนคอสนั่นแหละ แต่ว่าคือใบของเขาก็จะหยิกๆค่ะ และเขาก็จะเป็นกอนะคะ คอยดูลักษณะตอนเป็นกอว่าเขาจะกอใหญ่ขนาดไหนเนาะ เป็นกอเป็นหัวค่ะ เหมือนกะหล่ำเนาะ แต่ว่าเขาจะเนื้อไม่แน่นเหมือนกะหล่ำเนาะ นี่ค่ะ ก็ยังเห็นอากาศมันเย็นอยู่นะคะ ก็เลยมาลองปลูกดูเนาะ มาลองปลูกค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้ผลดีนะคะ คิดว่าต้องโตค่ะ เพราะว่าคือปุ๋ยเราก็ให้ปุ๋ยสูตรเดิม ดินเราก็ปรุงดินเหมือนเดิมเนาะ ปลูกลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ประมาณ 35 วันถึง 40 วันเนาะ ช่วงเก็บเกี่ยวได้นะคะ มาดูว่าหัวของสลัดแก้วมันจะโตได้ขนาดไหนนะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบในการปลูกผักนะคะ ลองปลูกดูนะคะ ลองปลูกไว้รับประทานเองค่ะ เรามีผักปลอดสาร แถมปลอดภัยกับร่างกายของเราไว้กินในครัวเรือนของเราในครอบครัวของเราอะไรประมาณนี้นะคะ แถมยังช่วยให้เรา รู้สึกสดชื่นในการปลูกผักด้วยนะคะ นี่สลัดแก้วนะคะ ปลูกลงแปลงก็ได้ค่ะ ปลูกใส่กระถางก็น่ารัก เดี๋ยวไปดูในกระถางกันเลยนะ อันนี้อยู่ในกระถางต้นเดียวนะคะ ก็จะโตหน่อยเนาะ นี่ค่ะ เขาเริ่มจะบิดตัวเป็นกอเป็นหัวแล้วค่ะ ลักษณะของสลัดแก้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ในแปลงก็จะดูโตมากเลย อันนี้คือรุ่นพี่นะคะ คือเราจะปลูกก่อนเนาะ เนี่ยก็จะ เริ่มเห็นความ งามแล้วก็เริ่มเห็นเขาจะเป็นหัวแล้วค่ะ เป็นหัวกำลังที่จะม้วนช่อแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ คือสลัดแก้วแล้วนะคะ คือสลัดแก้วส่วนใหญ่เนาะ คนเขาชอบรับประทานกับน้ำสลัดเนาะ เพราะว่าตัวสลัดแก้วตัวนี้มันจะกรอบมากค่ะ ทุกอย่างที่เราปลูกในสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แรดิชไม่ว่าจะเป็น green cos butterhead หรือว่า เพื่อนใหม่น้องใหม่อย่างสลัดแก้วที่เราทดลองมันได้ผลมากๆเลย ล้วนแต่เราชอบค่ะ เราชอบทานผักพวกนี้เราก็เลยทดลอง ปลูกทานนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ปลูกไว้ทานเองค่ะ สลัดแก้วค่ะ สวยงาม โอเคจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มีผักสวยๆนะคะ มาอวดแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ